ญาณของแกเรื่องอย่างทราบเฉพาะเรื่องของเรา เข้าออกนี่แม่นยำมากทีเดียวไม่มีผิดเลย วัดเราอยู่ทางคือหมู่บ้านอยู่ตรงกลาง วัดเราอยู่ทางตอนตกเฉียงเหนือ วัดแม่ชีนี่อยู่ทางตอนออกเฉียงใต้ทางโน้น เป็นหาบกัน คือบ้านอยู่ตรงกลาง กำลังแม่ชีแก้วก็ไปเห็นแล้วนี่นะนั่นแหละอยู่ทางโน้นวัดเราอยู่ทางโน้น ปกติเราไม่เคยเกี่ยวข้องกับพวกแม่ชีแม่เชยอะไรละ นี่เวลาเราไปเนี่ย พอพอเราออกไปแล้วพอเราจะไปไหนมาไหน เป็นนิสัยอย่างนั้นมันมายั่วเยี่ยวเยี่ยวตอนนี้สิ เราจะไปไหนมาไหนเราเกี่ยวข้องกับใครเมื่อไหร่จะไปไปเลย ก็มาก็มาเลย นี่พอเราออกจากวัดไปแล้ว บอกแล้วนะ บอกพวกเพื่อนฝูงนี่ไปแล้วนะนี่นะว่า ไปแล้วอย่างมากแกก็พูดว่าเย็นหมดแถวนี้ว่างั้น ไอ้เรื่องว่าไปแล้วนั่นแน่นอนละ ไป แต่พวกนั้นเขาก็ไปดูไปแล้วว่า ก็อย่างนั้นแหละแต่แน่นอนอันนี้ไม่พลาดเลย เข้ามาแล้วก็มาละมาจริงๆอย่างนี้แหละ ญาณของแกอย่างทราบเรื่องนี้เรียกว่าไม่พลาด เกี่ยวกับเรานะ พอฉันอาหารแล้วเราจะไปไหนก็เราไปเที่ยวของเรา วันนี้เราไปปั๊บเข้าเขาลูกไหนก็ไปละไปเรื่อยเที่ยว จะกลับมาเมื่อไรเราก็มา นี่พอ สายๆจะหันแล้ว ก็เป็นเวลาเราไปละ นี่ไปแล้วนะนี่นะว่างั้น อย่างมากแกก็พูดว่าเย็นหมดเลยแถวนี้ว่างั้น แล้วคนก็ไปดูไปแล้ว แล้วว่ามามาแล้ว ไม่ผิดอันนี้ไม่มีผิดเลย แต่พูดว่าไปแล้วก็ไปจริงๆว่ามาแล้วก็มาจริงๆนี่แหละเรียกว่าญาณ อย่างทราบเลย แน่เลย ความรู้ของแกแปลกๆต่างๆหลายอย่างมาก แม่ชีแก้ว เรื่องญาณอย่างทราบนั่นนี่แกแม่นยำมากทีเดียว อย่างหลวงปู่มั่นเสียกลางคืนแกก็รู้แล้วนะ ตื่นเช้ามาก็ร้องห่มร้องไห้ แล้วคุณแม่เป็นอะไรจะเป็นอะไรก็หลวงปู่มั่นเสียแล้วเมื่อคืนนี้นั่น ก็อย่างนั้นนะ พูดกันตอนเช้า พอเจ็ดโมงเช้าเขาออกวิทยุทาง คำชะอี หลานแกก็ยิน วิทยุทางโน้นว่าหลวงปู่มั่นเสียแล้ววิ่งตั้งแต่นู้นมาเข้ามาในวัด กำลัง ทางนี้ร้องไห้ว่าคุณแม่เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร ก็ เมียท่านท่านเสียแล้วเมื่อคืนนี้ว่าว่างั้น เขาก็มาบอกอย่างว่า เนี่ยแกแม่นยำมากเร่งให้แกไป คือ กลางคืนมาเร่งให้ไป หนองผือ นาในนี่กับ ห้วยทรายมัน ไกลไม่ใช่เล่นๆนะ คือแต่ก่อนไม่มีรถลาไม่มี เดินเดินนอนทางตั้งสองสามคืนนะ เขามาหาท่านที่หนองผือ แม่ชีแก้วนะ เขามา เดินทางตั้งแต่ห้วยทราย มานี่ถึงสามคืน นี่ มีเวลาเป็นอะไรจะรู้นู่นแล้วรู้แล้วรู้แล้วไม่ผิด นี่ท่านป่วยหนักท่านเร่งเร่งให้เร่งนะ คือให้เขาทอผ้าไหมจะเอาไปถวายผ้าป่าท่านให้เร่งผ้าไหมทั้งนั้นท่านก็มาเร่ง บอกให้รีบนะจะไม่ทันเรา เราจะไปนั่น เร่งเขาเร่งเขาทั้งนี้ก็เร่งก็ไม่ไม่ทันจริง พอ วันสุดท้ายก็ให้ไปดูจะกองกระดูกบอกแล้ว พอตื่นขึ้นมาแกก็ร้องไห้ ใครก็ว่าแกเป็นบ้าคุณแม่เป็นอะไรไปจะเป็นอะไรกันเนี่ยท่านเสียแล้วเมื่อคืนนี้นั่นอย่างนั้นนะ ตอนเช้าเขาก็ไปทราบจากวิทยุ มาว่าท่านเสียรับกันเลยที่ร้องไห้หมดทั้งสำนัก <laughs> ที่แรกมีแต่แกร้องไห้คนเดียวใครก็ว่าแกเป็นบ้า เป็นบ้าอะไรก็ว่า เนี่ยท่านท่านเสียแล้วเมื่อคืนนี้ว่างั้นนะ แล้วตอนเช้าก็มาเล่า หลานมาเล่าให้ฟังวิ่งมาจากสถานี จาก นั่นแหละคำชะอี มาเล่าว่าท่านเสียแล้วนี่ก็เลย เสียงเป็นสะพานน้ำตาละ ร้องไห้อีกก็ทึกเลยอย่างนั้นแหละจะแม่นยำมากนะ ความรู้แกพิสดารอยู่ มีแล้วที่เราแกแกติดความรู้นี่แหละ เราไล่เข้ามาจะมาแก้กิเลส มันเพลินความรู้ต่างๆพวกเทวุตเทวดาอินพรหมนี่แกชำนาญมากทีเดียว วันหนึ่งภาวนานี่ถ้าไม่ได้ออกรู้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เหมือนว่าภาวนาไม่ได้ผล ว่างั้นนะ ถ้าภาวนานี่ เกี่ยวข้องเทวุตเทวดาพวกเปรตพวกผีนี่รู้หมดนะ แกพูดถึงเรื่องเปรตเรื่องผีก็น่าขบขันดีอยู่นะ โอ้ผีตัวหยาบก็มีใช่ว่า แต่ว่างั้นนะ ผีนี่ตัวหยาบๆก็มี เขาขัง คุกเอาไว้เลย คุกผีก็มีเลยพวกผีทั้งหลายทั่วๆไปก็อยู่ธรรมดาไอ้ผีตัวโหดร้ายทารุณเขาใส่คุกเอาไว้ว่างั้น จะไปเยี่ยมถึงคุกผีทำไมจะต้องมาเป็นอย่างนี้วะ นั่นน่ะ จะเล่าเรื่องพวกผีติดคุก คุกผีก็มีใช่ไหม เป็นอย่างนั้นอย่าว่าแต่คุกมนุษย์เราเลย คุกเมืองผีก็มีตัวอะไรที่มันโหดร้ายรังแกเขามากๆจับมา ใส่คุกเอาไว้ อยู่ในอยู่ในคุกพวกนี้ เป็น